ค่าใช้จ่าย 1 ปีสำหรับคนมีรถยนต์ส่วนตัวต้องจ่ายค่าอะไรบ้างมาดูกันค่ะสำหรับค่าผ่อนรถค่ะ ราคาจะขึ้นอยู่กับราคาของรถ ระยะเวลาการผ่อนค่ะ รวมไปถึงเงินดาวน์นั่นเองนะคะสำหรับต่อเดือนจะอยู่ที่เริ่มต้น 8,000 ถึง 25,000 บาท เมื่อคูณ 12 เดือนเข้าไปแล้วจะอยู่ที่ 96,000 บาท ถึง 300,000 บาทต่อปีนั่นเองค่ะสำหรับราคาค่าน้ำมันนะคะ จะขึ้นอยู่กับระยะทางค่ะ ราคาน้ำมันตอนนั้นๆนะคะแล้วก็ประเภทรถยนต์ที่ใช้นั่นเองค่ะ เฉลี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทต่อเดือนค่ะ หรือรวมกันแล้วอยู่ที่ 60,000 บาทต่อปีนั่นเองค่ะ และสำหรับค่าบำรุงรถยนต์นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ค่าสึกหรอต่างๆ ค่ะ หรือว่าจะเป็นค่าช่างต่างๆนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อปีค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย 1 ปีนะคะ เราจะเช็คระยะประมาณ 2 ครั้ง หรือว่า 6 เดือนต่อ 1 ครั้งนั่นเองค่ะ หรือว่าตามรอบระยะของกิโลเมตรค่ะ ค่าภาษีรถยนต์ค่ะ จะขึ้นอยู่กับประเภทของรถยนต์ค่ะ และขนาดเครื่องยนต์ของรถคันนั้นๆนั่นเองนะคะ โดยค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 1,000 ถึง 3,000 บาทต่อปีนั่นเองค่ะ ค่าประกันภัยภาคบังคับหรือพรบค่ะ เพื่อคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุ แต่ว่าไม่ได้คุ้มครองค่าซ่อมนะคะ เฉลี่ยจะอยู่ที่ปีละ 600 บาทค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของค่าประกันรถยนต์ภาคสมัครใจนั่นเองนะคะ หรือว่าประกันรถยนต์คุ้มครองคุณเมื่อเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ 12,000 บาทถึง 25,000 บาทต่อปีค่ะ ขึ้นอยู่กับประกันภัยที่คุณเลือกซื้อค่ะ รายจ่ายเยอะขนาดนี้จะซื้อรถดีไหมนะ ซื้อเลยค่ะคุณลูกค้า เพราะว่าโตโยต้ากรุงไทยของเรามีที่ปรึกษาการขายที่เรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ จะคอยแนะนำรถยนต์ที่เหมาะสำหรับคุณค่ะ และที่สำคัญจะคำนวณรายจ่ายให้เหมาะสำหรับคุณลูกค้านั่นเองนะคะ อีกทั้งบริการหลังการขายนะคะที่ครอบคลุมในการใช้รถค่ะ รวมไปถึงการซ่อมบำรุงการรักษาต่างๆเรียกได้ว่าสบายใจหายห่วงเลยค่ะ ถ้าคุณเลือกโตโยต้ากรุงไทย ถ้าสนใจสามารถทักมาหาเราได้เลยนะคะ